สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เป็นวันที่33แล้วนะครับที่อยู่ในเทศกาลเข้าสู่ธรรม ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่22มีนาคมนะครับ หัวข้อในวันนี้คือความจริงที่ไม่มีวันถูกขัดขวาง พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่19ข้อ28ถึงข้อ40นะครับ ลูกาบทที่19ข้อ28ถึงข้อ40โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นแล้ว พระองค์ทรงดำเนินนำหน้าเขาไป จะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้หมู่บ้านเบธฟายีและหมู่บ้านเบธธานี บนภูเขาซึ่งเรียกว่ามะกอกเทศ พระองค์ทรงใช้สาวกสองคนสั่งว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเข้าไปแล้วจะพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่ที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลย จงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีผู้ใดถามว่าท่านแก้มันทำไมจงบอกเขาว่า พระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ สาวกที่รับใช้นั้นได้ไปพบเหมือนที่พระองค์ตรัสแก่เขาแล้ว เมื่อเขากำลังแก้ลูกลานั้นพวกเจ้าของก็ถามเขาว่าท่านแก้ลูกลาทำไม ฝ่ายเขาตอบว่าพระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ แล้วเขาก็จูงลูกลามาถึงพระเยซู เอาเสื้อของตนปูลงบนหลังลาและเชิญพระเยซูขึ้นทรงลานั้น เมื่อพระองค์เสด็จไปทั้งหลายก็เอาเสื้อผ้าของตนปูลงไปตามทาง เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ที่ซึ่งจะลงไปจากภูเขามะกอกเทศแล้ว เหล่าสาวกทุกคนมีความเปรมปรีเพราะบรรดามหกิจซึ่งเขาได้เห็นนั้น จึงเริ่มสรรเสริญพระเจ้าเสียงดังว่า ขอให้พระมหากษัตริย์ผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ จงมีสันติสุขในสวรรค์และพระสิริในที่สูงสุด พี่น้องครับข้อหลักในวันนี้อยู่ในข้อที่40นะครับ พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่าเราบอกพวกท่านว่าแม้คนพวกนี้จะนิ่งเงียบแต่ศิลาทั้งหลายก็ยังส่งเสียงร้อง เนื่องจากมีฟาริสีบางคนนะครับในหมู่ประชาชนก็ทูลพระองค์บอกว่า พระอาจารย์เจ้าข้าจงห้ามเหล่าสาวกของท่าน นั่นแหละครับคือที่มาที่ไปของคำตรัสของพระเยซูถึงคนเหล่านี้จะนิ่งเสียศิลาทั้งหลายก็ยังส่งเสียงร้อง พี่น้องครับวันอาทิตย์ปาล์มซันเดย์หรือวันอาทิตย์ทางตาลซึ่งจะมาถึงในอีกไม่กี่วัน เป็นวันที่เราจะระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงลูกลานะครับ พระเยซูทรงลูกลาเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม วันนี้เป็นวันสำคัญครับที่ย้ำเตือนเราว่าทุกๆปีขณะที่เราเข้าสู่ สัปดาห์สุดท้ายของพระเยซูก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นจากความตายนั้นเรียกว่า Holy Week ใน Holy Week นี้วันแรกก็คือวันที่เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูคริสต์ครับ พวกสาวก ของพระองค์นั้นก็ทำตามที่พระเยซูตรัสสั่งและเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าของลาถามว่าเอาลูกลาแก้ลูกลาไปทำไม เมื่อสาวกตอบครับว่าพระองค์ต้องประสงค์ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า full stop จบ ทั้งนี้เหตุการณ์คล้ายกับในลูกานะครับ ในบทที่13ข้อ31ถึง33ว่าในเวลานั้นเองมีพวกฟาริสีบางคนมาทูลพระองค์ว่าท่านจงไปจากที่นี่เถิดเพราะว่าเฮโรดต้องการจะฆ่าท่านพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าจงไปบอกเจ้าหมาจิ้งจอกตัวนั้นว่าจงฟังให้ดีเราขับผีและรักษาโรคในวันนี้และวันพรุ่งนี้และในวันที่3เราก็จะเสร็จงาน แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเดินต่อไปในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เผยพระวจนะจะถูกฆ่านอกเยรูซาเล็ม พี่น้องครับเหตุการณ์นี้มีบุคคลอยู่3กลุ่มครับ และ3กลุ่มนี้เกี่ยวข้องกลุ่มแรกก็คือสาวกที่ร้องสรรเสริญพระเจ้า สาวกที่ร้องโฮซันนา ผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระเจ้า ทรงพระเจริญ เขาเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเพราะ มหกิจหรือสิ่งที่พระเยซูทำนั้นยิ่งใหญ่มาก และสิ่งที่พระเยซูทำเรียกว่ามหกิจทั้งหลายที่พวกเขาเห็น นั่นคือประการแรกกลุ่มบุคคลแรกครับบุคคลที่สองประการที่สองครับก็คือองค์พระเยซูคริสต์เองที่ทรงรู้ดีถึงการต่อต้าน ที่จะเกิดขึ้น แต่พระองค์ก็แน่ชัดว่าภารกิจที่พระองค์ทรงรับมาจากพระบิดานั้นจะสำเร็จแน่นอนผ่านทางการ ต่อต้าน ประเภทที่3ครับกลุ่มบุคคลที่3พวกฟาริสีครับ ฟาริสีที่ร่วมอยู่ในฝูงชนติดตามพระเยซูได้รับฟังคำเทศนาเห็น พระเยซูเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาเป็นผู้นำเป็นครูเป็นผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัดมาก และแถมด้วยการปฏิบัติที่มากและยากกว่าพระคัมภีร์อีก พวกเขากลับไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครกันแน่ และเตือนพระองค์ด้วยประสบการณ์แบบโลก ทั้งที่พวกเขานั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะสนับสนุนพระเยซูแต่ก็หาไม่ เขาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เห็นมหากิจแล้วเขาจะนับถือพระองค์แต่ก็หาไม่ พี่น้องครับ แต่พระเยซูเป็นความจริงเป็นความจริงที่มาจากพระเจ้า เป็นความจริงที่จะไม่มีวันถูกขัดขวางได้เพราะพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ในชีวิตของเรานะครับ เมื่อเรามีพระเยซู เรามอบชีวิตถวายแก่พระองค์แล้ว เราอยู่ในแผนการอันเลิศประเสริฐของพระองค์แล้วแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรารอคอยจะเกิดขึ้นตามพระสัญญาอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องอดทนและรอคอยครับ คำว่าอดทนและรอคอยนั้นก็คือต้องไปควบคู่กัน เป็นโอกาสที่ดีนะครับในวันนี้ ที่จะ คิดพิจารณาถึงความอดทนและการรอคอย อย่าใจร้อนครับในเรื่องของพระเจ้าต้องอดทนรอคอยเวลาของพระเจ้ารอคอยการทรงนำของพระเจ้านะครับ เวลานี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพิจารณาด้วยความสัตย์ซื่อในใจของเราว่า เราแต่ละคนเป็นใคร ระหว่างกลุ่มแรกคือสาวกที่ร้องสรรเสริญพระเยซูแล้วอีก5วันต่อมาพวกเขาก็ร้องว่าตึงพระเยซูที่กางเขนเสียตึงกางเขนตึงที่กางเขนเสีย นั่นคือกลุ่มแรกครับกลุ่มที่สองคือ พระเยซูครับพระเยซูคริสต์ ที่รู้ดีถึงการต่อต้านแต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จอย่างแน่นอน และท่านก็น้อมรับด้วยความถ่อมใจ พระเยซูเองเป็นตัวอย่างของเราในการถ่อมใจนะครับ ประการที่3ประเภทที่3ครับพวกฟาริสี ผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับว่าพวกฟาริสีนั้นคือพวกหน้าซื่อใจคด พี่น้องครับเราจะเป็นใคร ใน1ใน3ครับ1ใน3ของบุคคลเหล่านี้ ผมอยากจะหนุนใจนะครับ ความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือการปิดปากสาวกไม่ให้พูด การปิดปากของบรรดาคนที่กำลัง โบกมือโบกไม้ร้องสรรเสริญพระเจ้าในวันปาล์มซันเดย์หรือในวันอาทิตย์ทางตาล ตะโกนว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์เป็นเมสสิยาที่นำการช่วยกู้มาถึงคนอิสราเอล และเราจะพลิกกลับไปไหมที่จะบอกและตะโกนว่าตึงกางเขนตึงกางเขนพี่น้องครับขอให้เราที่จะเลียนแบบพระเยซูนะครับที่เราเองนั้นจะได้รับรู้รับทราบถึงพระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ในเดียวกัน ด้วยพระสัญญาด้วยความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเราเชื่อมั่นอดทนรอคอยว่าพระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จอย่างแน่นอนในชีวิตของพวกเราทั้งหลายด้วยแต่ละคนนะครับขอร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้า ทั้งหลายรู้ว่าทั้งหลายแต่ละคน ได้ถูกพระองค์ใช้และมอบหมายงานที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับข้าพงหลายเพื่อหลายนั้นจะได้มีโอกาสตอบสนองต่อพระองค์อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้ความจริงที่ไม่มีวันถูกขัดขวางนี้ก็คือพระทัยของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงโปรดให้ข้าพงหลายนั้นเป็นหนึ่งในแผนงานของพระองค์ด้วยขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบชีวิตของข้าพงหลายเป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ